ถึงแล้วท่านผู้ชมทุ่งดอกบัวแดงนะท่านผู้ชม สวยไหมทุ่งดอกบัวแดงสวยไหม อยู่ที่สวนรถไฟนะ สวนวชิรเบญจทัศน์ แต่ จุดหมายปลายทางของเราก็คือไม่ใช่ทุ่งดอกบัวแดงนะพอดีเป็นทางผ่านก็เลยถ่ายให้ดูท่านผู้ชมแต่สวยนะ ทุ่งดอกบัวแดงเนี่ยสวยนะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือ ทุ่งทานตะวัน ซึ่งอยู่ข้างๆกันเองท่านผู้ชม ทุ่งทานตะวันเห็นไหม กำลังเบ่งบานเลยท่านผู้ชม สวยมาก สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวพามาที่สวนรถไฟนะครับถึงแล้วนะครับ ทุ่งทานตะวันนะครับท่านผู้ชม มีประมาณ4ไร่นะท่านผู้ชม ทุ่งทานตะวันทั้งหมดจะประมาณ 30,000 ต้นท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม ก็จะมีจัดแสดงทุกช่วงปีใหม่นะท่านผู้ชมช่วงเดือน มกราประมาณนี้ครับ ก็จะมีดอกทานตะวันที่สวย เนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ อาราวให้ดูอาราว เห็นไหมท่านผู้ชม ดอกทานตะวันสวยมากท่านผู้ชม สวยมากๆเลย ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดนะท่านผู้ชมดูสิ สวยมาก อยู่ที่สวนรถไฟนะท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครเองไม่ต้องไปไกลถึงลพบุรีนะท่านผู้ชม2 โมงเช้าพอดี นอนครับ ก็จะมีป้ายด้วยนะ ป้ายทุ่งทานตะวันสวนรถไฟ สวยงามมาก ไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดนะท่านผู้ชมก็มี ทานตะวันที่สวยให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นพันต้นพันเตี้ยนะท่านผู้ชม พันเตี้ยพันเล็กแต่ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ที่มาออกกำลังกายแล้วเขาก็มาแวะมาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปดอกทานตะวันกัน ดอกทานตะวันตอนนี้กำลังสดใหม่นะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาจะมี ให้มาชมได้ถึงภายในเดือนมกราคมเลยนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ให้รีบมาให้ไวเพราะว่า เดือนหนึ่งก็จริงแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะโรยลาไปตามกาลเวลาท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ดอกกำลังสวย ดอกกำลังสวยทุกดอกเลย ยังดูใหม่อยู่แต่ว่าถ้าคุณมาช้ากว่านี้อาจจะ เห็นดอกเหี่ยวๆบ้างอะไรประมาณนี้มันก็จะไม่สวยแบบนี้เนาะเนี่ยสวยไหมท่านผู้ชม พื้นที่ทั้งหมดประมาณ4 ไร่นะท่านผู้ชม4 ไร่ เนี่ยครับสวยไหมท่านผู้ชม สวยเนาะ เราไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างจังหวัดอยู่แถวนี้ก็มี สวยมาก เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ดีกว่า สวยมากท่านผู้ชม นู่นนะเดี๋ยวจะแพนให้ดู แพนบรรยากาศดอก แพนให้ดู สวยมาก ก็มี นักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม มาถ่ายอันนี้จะเป็นพันธุ์เล็กนะท่านผู้ชมพันธุ์เล็กพันธุ์เตี้ยแต่ก็น่ารักดี โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยท่านผู้ชมนู่นน่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย สวยงามสวยงาม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดิน ดูรอบๆนะท่านผู้ชมสวยนะ โอ้ยเห็นแล้วสวยมากเลยท่านผู้ชมอากาศก็กำลังดีไม่ร้อนมาก สวยมากๆสวยมากๆท่านผู้ชม โอ้ยสวยมาก ถ้าใครยังไม่มาก็มาทันนะท่านผู้ชม มี ถึงเดือนมกราเลยนะท่านผู้ชม แต่มันก็จะโรยลาลงไปตามปกติเพราะว่า พวกนี้มันจะโรยลาไปตามกาลเวลานะท่านผู้ชมเนี่ยมุมนี้สวยมากเลย เนี่ยสวยเนี่ยสวยมาก คิดว่ามุมนี้เป็นมุมที่เด่นที่สุดท่านผู้ชมสวยและเด่นที่สุด ดอกกำลังงามท่านผู้ชม ดอกกำลังงาม สวยอร่าม สวยงามอร่ามตาท่านผู้ชม ไม่มีทิฏฐิเลย ไม่สามารถจะติได้เลย <laughs> มันสวย <laughs> แดดอ่อนๆกำลังสวยงาม เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติมากๆ ต้นตรงนี้จะเป็นต้นสูงขึ้นมานิดนึงท่านผู้ชม เมื่อกี้ฝั่งนู้นจะเป็นต้นเตี้ย อันนี้จะเป็นต้นสูง คลิปนี้ Tatarr พาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยวสวนรถไฟนะครับสวนวชิรเบญจทัศนะครับ ซึ่งจะมี ดอกทานตะวันสวยๆนะครับกำลังเบ่งบานนะให้ท่านผู้ชมได้มาชมนะครับ ขอทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย